วิธีเสริมสร้างพลังจิต หนึ่ง วางความคิดให้เป็นระเบียบ ไม่ให้ฟุ้งซ่านเป็นคิดสมบัติบ้าให้คิดเฉพาะสิ่งที่ต้องประสงค์เฉพาะหน้า รวมความเมื่อจะทำอะไรต้องรวบรวมความคิดทั้งหมดเพ่งอยู่ที่กิจเฉพาะหน้าอย่าให้ความคิดฟุ้งซ่านเป็นความคิดสมบัติบ้า ซึ่งในที่สุดเลยกลายเป็นความเกียจคร้านดีแต่คิดมากพูดมากแต่ไม่สำเร็จประโยชน์ สอง หัดหัวใจให้กล้าแข็งแต่ไม่ใช่หัวดื้อ ตรงกันข้ามผู้ที่มีหัวใจกล้าแข็งย่อมเป็นคนสุภาพสงบเสงี่ยมเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนทั้งหลายแต่ผู้ที่หัวดื้อย่อมเป็นคนกระด้างกระเดื่องอวดดีเป็นที่เกลียดชังของคนทั่วไป นิสัยของเราอาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แต่ยากหน่อย คุณสมบัติและนิสัยที่ควรพูดควรคิดอยู่เสมอนั้นคือเราต้องการทำใจให้สงบไม่ว่าในเวลามีเหตุการณ์ใดๆ เราจะมีความไว้ใจในตัวเราเองเสมอ เราต้องการข่มความหวาดกลัวความตื่นเต้นและความรู้สึกที่เป็นภัยแก่ตัวเอง เราต้องการทำดวงจิตของเราให้ผ่องใส ไม่ขุ่นมัวและจะเป็นนายตัวเราเองไม่ว่าอยู่ต่อหน้าใคร เราต้องการปลุกนิสัยของเราให้ขึ้นสู่ชั้นสูงสุดเท่าเทียมคนอื่นๆที่เขามีนิสัยดีที่สุดเราต้องการทำสิ่งซึ่งถึงเวลาจะต้องทำ ถึงแม้มีสิ่งใดๆมาขัดขวางก็จะต้องทำให้จงได้ เราจะบังคับตัวและบังคับใจของเรา ไม่ยอมให้เป็นไปในทางที่จะนำให้เราเดินออกไปนอกทางที่เรามุ่งหมายและนอกหลักธรรมในใจของเรา เราต้องการพินิจพิเคราะห์โดยถี่ถ้วน ที่จะปลงใจยอมตามความคิดความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแก่เรา หรือที่มีใครบอกเราหรือที่เราได้อ่านจากหนังสือ และ เราต้องมีความมานะมีจิตตานุภาพที่สามารถบังคับบุคคลหรือเหตุการณ์ทั้งหลายได้ สาม บำรุงร่างกาย เพราะจิตใจต้องอาศัยกายจึงจำเป็นต้องบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ย่อยง่ายไม่มีโทษไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกายเส้นประสาทและแก่หัวใจ การนอนหลับนอนให้เป็นเวลาและให้หลับจริงๆร่างกายจิตใจจะได้พักผ่อนจริง การออกกำลังพอสมควรไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป สี่ เพิ่มความแข็งแรงของลมหายใจ ลมหายใจเป็นมูลให้เกิดกายานุภาพและจิตตานุภาพ เพราะมีพลังงานในธาตุต่างๆคือดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ และวิญญาณ เวลานอนหลับหายใจแรงเพราะธรรมชาติเพิ่มกำลังให้ทางลมหายใจ เวลาใช้ความคิดมากมักหายใจยาวอย่างถอนใจ เพราะธรรมชาติเพิ่มกำลังช่วยกำลังที่หมดเปลืองไปเพราะการใช้ความคิดคนใช้กำลังมากจนเหน็ดเหนื่อยหอบและหายใจลึกเร็ว เพื่อสู่กำลังเข้ามาแทนที่คนที่มีลักษณะองอาจกล้าหาญมีนิสัยเป็นคนเข้มแข็งนั้นมักหายใจแรงและหายใจลึกจนเห็นหน้าอกนูนขึ้นมาตามลมหายใจ และบางครั้งถึงกับได้ยินเสียงลมหายใจออกทางจมูกด้วยซ้ำสำหรับวิธีการฝึกหัดมีอยู่สองข้อด้วยกันคือ หนึ่ง ไม่ว่าเวลาใดต้องหัดหายใจแรงและ ลึกเสมอ จะกลายเป็นปกตินิสัย สอง เวลาตื่นนอนควรหายใจยาวๆลึกๆและแรงๆ ห้า บำรุงเส้นประสาท กำลังความเข้มแข็งที่ได้มาด้วยการหายใจนั้น เราเก็บไว้เป็นศูนย์กลางที่รวมเส้นประสาททั่วตัวอยู่ในเบื้องหลังเหนือสะเอวขึ้นมา หลังกระเพาะอาหาร เส้นประสาทเป็นเครื่องเก็บรักษากระแสกำลังจิตและเป็นเครื่องปล่อยกระแสกำลังจิตด้วยวิธีดัดตนเพื่อบำรุงเส้นประสาทส่วนใหญ่หกเท่า หนึ่ง ยืดอกเหยียดแขนบรรจบกันเหนือศีรษะ สอง นอนหงายเหยียดขาดัดข้อเท้า สาม นอนหงายยกเหยียดแขนบรรจบกันเหนือศีรษะ สี่ เหมือนท่าในข้อที่สามแต่ให้นอนคว่ำ ห้า มือจับกับแขนบีบศีรษะโน้มตัวมามือจดพื้น หก วิธีปลุกเส้นประสาทเล็กๆเอาฝ่ามือถูตัวให้ทั่ว ตลอดแขนขาแล้วยิ่งขึ้นกว่าวันก่อนๆ หก หัดใจให้เป็นสมาธิ ทำจิตใจให้แน่วแน่เพื่อประกอบมโนคติ ให้กระแสของดวงจิตมุ่งไปทางเดียวเฉพาะสิ่งที่ต้องประสงค์ไม่ให้ฟุ้งซ่านแพร่หลายไป สำหรับวิธีฝึกหัดนั้นมีอยู่ด้วยกันห้าข้อ หนึ่ง นึกรูปตัวเลขหนึ่งตัว สองตัว สอง นึกรูปขวดที่ตั้งไว้ สาม มือซ้ายวาดรูป สี่ พยายามนึกถึงคนใดคนหนึ่งที่เรารู้จักหรือเคยเห็น พยายามนึกให้ได้รูปติดตาของเราจนแลเห็นชัดเจนละเอียดละออ ห้า ถือน้ำใส่ก้นแก้วให้เต็ม ยืดแขนไม่ให้น้ำกระเพื่อม จิตเพ่งอยู่ที่น้ำในถ้วย ครั้งแรกหัดมือเดียว ต่อไปทั้งสองมือ เจ็ด หัดใช้ความคิดประกอบสายตา ทางที่กระแสของพลังจิตออกมากที่สุดคือทางตาและทางปลายนิ้วมือ ความเคยชินในการมองดูตาคนตรงๆในเวลาพูดจาสนทนากัน และต้องเอาความคิดเข้าประกอบกับสายตาด้วยแล้วดับไป เช่น พูดกับผู้ใหญ่ และมีพระเดชพระคุณต้องแสดงความอ่อนน้อม สุภาพ พูดกับคนที่รักต้องแสดงความปิติ ยินดี พูดกับคนระแวงที่จะเอาความเท็จต้องพูดด้วยอำนาจแกมบังคับ แปด การเก็บรักษาจิตตานุภาพที่เกิดขึ้นแล้ว จิตตานุภาพเมื่อใช้ไปใช้ไปก็หมดเปลืองไป เหมือนวัตถุภายนอกจึงต้องรู้จักประหยัดใช้ในเวลาที่ควร อย่าให้หมดเปลืองไปเปล่าๆโดยไม่มีผลดีอะไรเลย วิธีเก็บรักษาสงวนไว้ให้อยู่กับตัวนั้นมีสี่ประการ หนึ่ง ให้พยายามข่มความโกรธด้วยปัญญา สอง ให้พูดแต่น้อย สาม ให้พยายามรักษาความสงบกาย และสี่ ทำความวิเวกด้วยสมาธิ ความโกรธเป็นเหตุให้กำลังออกไปจากตัวมาก เหตุนี้คนกำลังโกรธจึงมีกำลังเรี่ยวแรงมาก แต่เมื่อหายโกรธแล้วมักอ่อนปวกเปียกถึงกับเป็นลมก็มี เพราะกำลังได้ออกไปจากตัวมากในขณะที่โกรธ การข่มความโกรธไว้ได้จึงเป็นการเก็บสงวนกำลังจิตตานุภาพไว้ภายในตัวเรา ให้พูดแต่น้อย การพูดที่เสียกำลัง จิตตานุภาพมากนั้นได้แก่คนกระดิกนิ้ว เคาะเล็บ กระดิกเท้าเป็นต้น เป็นเหตุให้เสียจิตตานุภาพ มักเป็นคนอ่อนแอและไม่เข้มแข็ง แต่คนที่มีอาการสงบเสงี่ยม ไม่ทำอิริยาบถอันใดที่ไม่จำเป็น อากัปกิริยาทุกวัน เต็มไปด้วยความหนักแน่น ย่อมเป็นผู้ประกอบไปด้วยลักษณะเข้มแข็ง และมีจิตตานุภาพ ความวิเวก วันหนึ่งหนึ่งต้องทำงานมากๆกำลังจิตตานุภาพหมดเปลืองไปมากจึงต้องอาศัยความวิเวก เพื่อเรียกกำลังจิตตานุภาพให้กลับคืนสู่ร่างกายอีก การนอนเหยียดตัวให้ร่างกายทุกส่วนหย่อนพักแล้ว หรี่ตาดูปลายเท้าแล้วทำมโนคติ เพิ่มกำลังจิตตานุภาพด้วยตื่นเข้าในตัวอีก แล้วให้หลับตาพยายามทำใจให้บริสุทธิ์ไม่นึกถึงอะไรเลย และไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เลย การทำเช่นนี้ห้านาทีจะมีผลเท่ากับนอนหลับสี่ชั่วโมง เพราะ พอเวลาทำเสร็จแล้ว เราจะรู้สึกมีกำลังวังชาหายจากความเหน็ดเหนื่อย และวิธีนี้แหละเรียกว่าทำความวิเวก นี่เป็นส่วนจิตตานุภาพชั้นสามัญสำหรับฝึกหัดบังคับตัวเองเท่านั้น ตราบใดที่คนเรายังบังคับตนเองไม่ได้ แล้วจะไปบังคับคนอื่น หาได้ไหม จิตมีพลังอันยิ่งใหญ่ ผู้มีพลังจิตสูงย่อมมีคุณธรรมสูง ผู้มีพลังจิตมากย่อมปกครองคนได้มากจงสร้างพลังจิตของเราให้เข้มแข็งการรวมจิตเป็นหนึ่งจะให้ยึดจุดใดและจะให้นึกเพ่งอยู่ที่จุดใด ให้ยึดธุรกิจกรณียะ ที่กำลังทำอยู่เฉพาะหน้าจะเป็นทำการงานเกี่ยวกับเรื่องเรียนเขียนอ่านหรือดูฟัง ดมเป็นต้นก็ตาม ให้ยึดจุดนั้นที่เป็นปัจจุบันเฉพาะหน้าจะให้วอกแวกไปอื่น ที่เป็นอดีตล่วงมาแล้ว และอนาคตซึ่งยังไม่มาถึง ให้นึกอยู่ที่จุดปัจจุบันเฉพาะหน้าที่กำลังทำอยู่ขณะนั้นจนกว่าธุรกิจกรณียะ นั้นบรรลุความสำเร็จ เรียบร้อยสมประสงค์แล้วจึงย้ายจิตไปเพ่งที่จุดธุรกิจกรณียะอื่นที่จะต้องทำต่อไปเช่นจะดูหนังสือก็ต้องเพ่งรวมจิตลงตั้งแต่บรรทัดต้นแล้วจึงต่อไปบรรทัดที่สอง สาม สี่ ห้าเป็นลำดับไปถึงจบหน้าต้น และหน้าต่อๆไปจนจบเล่ม ไม่ให้ใจวอกแวก ดูบรรทัดต้นแล้วไปดูบรรทัดสุด ดูหน้านี้แล้วก็พลิกไปดูหน้าโน้นใจเร่งอยากให้จบเร็วๆ หรือเร่งรัดจะให้รู้แจ้งเข้าใจทันทีทันใดอย่างนี้ไม่ดีไม่มีสมาธิทำให้ใจวอกแวกห่วงหน้าห่วงหลัง จะเขียนหนังสือ หรือจะอ่านหนังสือ หรือจะฟังครูสอน หรือจะทำธุรกิจกรณียะใดๆ ต้องหัดให้ใจเอาชนะความฟุ้งซ่าน รำคาญ ห่วงหน้าห่วงหลัง ความง่วงเหงาหาวนอน ความหงุดหงิด ปฏิฆะ ความกลัว ความลังเล ไม่แน่ใจ ต้องเอาชนะสิ่งเหล่านี้ให้ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นนิวรณ์ คือเครื่องกีดกั้นขวางจิตไม่ให้บรรลุความสำเร็จ ต้องหัดรวมใจเป็นหนึ่ง อยู่ในธุรกิจกรณียะที่กำลังทำอยู่เฉพาะหน้าในปัจจุบันเท่านั้น พร้อมด้วยสติ ความระลึกได้ และสัมปชัญญะ ความรู้ตัว อย่างนี้จนกว่าธุรกิจกรณียะที่กำลังทำอยู่ บรรลุความสำเร็จสมประสงค์